สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในฟุตบอลค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับยินดีด้วยกับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลครับใครที่ตามผมเมื่อวานนี้ก็ร่ำรวยกันไปนะครับในเว็บไซต์ rg3th.com นะครับเมื่อคืนนี้ผมบอกแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถรวมกำลังใจกันได้และก็เอาชนะเชลซีไปได้ในที่สุดจริงๆเกือบจะเละอยู่แล้วนะครับนำได้ถึง3-0นะฮะและ4-1แต่ว่ามาโดนความสุดยอดของคริสเตียนพูลิซิชยิงคืนแล้วก็จ่ายให้อับราฮัมยิงนะฮะก็ไล่เป็น 4-3 ตอน 4-3 เนี่ยแฟนแมนยูแบบใจเย็นๆนะลิเวอร์พูลนะเอาอีกนะเอาอีกนะครับสุดท้ายก็ชนะไป 5-3 ก็ทำให้1คะแนนของแมนยูไนเต็ดในคู่เที่ยงคืนตรงมีความหมายมหาศาลนะฮะในการขึ้นไปอยู่ที่3ของตารางแล้วก็เกมสุดท้ายขอแค่ไม่แพ้เลสเตอร์ตอนนี้คือไม่ได้สนที่3ที่4แล้วนะฮะขอแค่ไป UCL เนี่ยแหละครับก็คือนัดสุดท้ายของฤดูกาลนัดที่38เนี่ยขอให้แมนยูไม่แพ้เลสเตอร์จะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก 100% นะครับแต่ถ้าหากว่าแพ้เลสเตอร์ก็ต้องลุ้นให้เชลซีแพ้วูฟด้วยก็จะได้ไปกับเลสเตอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อคืนนี้โอ้โหถือว่าสุดยอดผมทำนายถูกไป2คู่นะฮะก็คือผมบอกเลยว่าอินเตอร์ไม่ชนะฟิออเรนติน่าเกิน1ลูกสุดท้ายเสมอเลยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ 5-3 ตามคาดส่วนคู่ที่ผิดก็คือแมนยูไนเต็ดทีมรักของตัวเองเนี่ยฮะจะใส่เสื้อมาทำไมเนี่ย โอ้โห ต้องยอมรับครับนัดนี้ผมไม่เซ็งเท่าเกมที่เสมอเจ้ากับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเหตุผลเพราะว่า ไอเกมที่มันโดนเซาตีเสมอ 2-2 เนี่ยมันน่าเจ็บใจเพราะว่า ไปโดนตีเสมอในช่วง 90+6 แต่ไอ้นัดเนี้ยมันไม่ไหวจริงๆครับคือนักเตะมันล้ามากลงไปเล่นเนี่ยผมว่าใครเอามือไปตีขานักฟุตบอลนี่นะร้องไห้อะคือมันพัก 2-3 วันเตะที 2-3 วันเตะทีมันไม่ไหวจริงๆนะครับคือแมนยูดันเข้ารอบรองชนะเลิศ FA คัพด้วยมันก็ยิ่งโปรแกรมมันแน่นเข้าไปใหญ่นะครับเวสต์แฮมพักมาทั้ง week แล้วเดี๋ยวเลสเตอร์เนี่ยก็พักมากกว่าแมนยูในวันอาทิตย์นี้นะฮะ PPTV ถ่ายทอดสด 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปติดตามชมมาได้ทั่วประเทศนะครับซุปเปอร์ซันเดย์นะฮะเตะพร้อมกัน10คู่เป็นธรรมเนียมของฟุตบอลอังกฤษครับอ่ะมาค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมแอดทีเด็ดกันเข้ามาครับ @tded90s ตรงนี้เลยนะฮะและแชร์กันใน YouTube เยอะๆครับกับผมป๊อบ วีระพลนะครับแนะนำเว็บไซต์นี้เพราะว่ามีคุณภาพครับแนะนำมาถึง ในเว็บนี้มีให้เลือกถึง5ค่ายทั้ง ยูฟ่า สโบและก็ MaxBet นะครับลองเข้าไปดูกันได้ครับ rg3th.com นะครับเดี๋ยวผมจะคอยแชร์ในคอลัมน์ด้วยนะครับเข้าไปอ่านได้ในคอลัมน์ Kick Off นะครับค่ำคืนนี้ครับมีเซเรียอาเตะกัน2คู่ครับอูดิเนเซ่เจอกับยูเวนตุสแล้วก็ลาซิโอเจอกายารีนะครับคืนนี้ดูไม่ยากครับยูเว่เนี่ยกำลังจะเป็นแชมป์อีกแล้วท้ายฤดูกาลทีไรเยอรมันกับอิตาลีมักจะเป็นแบบนี้ก็คือทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กับยูเว่และบาเยิร์นมีอันต้องล้มหายตายจากไปทุกทีไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์โรม่าอินเตอร์ อาร์เบไลป์ซิก ลาซิโอมันจะต้องพลาดเองและสุดท้ายก็ยูเว่เป็นแชมป์บาเยิร์นเป็นแชมป์ไปอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะฮะและค่ำคืนนี้ครับเมื่ออินเตอร์เสมอฟิออร์คืนนี้ก็กระดิกระดาเลยครับสำหรับยูเวนตุสนะครับพวกเขาจะเอาชนะอูดิหรือว่าอูดิเนเซ่ได้อย่างน้อย1ประตูจัดไปยูเวนตุสเลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของลาซิโอกับกายารีผมมองว่าลาซิโอเนี่ย มาไกลเกินไปแล้วผมมองว่าคืนนี้ถ้าชนะไม่ชนะเกิน1ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมชอบกายารีมากกว่านะครับเพราะราคามันต่อมาต้องยิง2ประตูผมชอบกายารีครับเพราะฉะนั้น2คู่ในค่ำคืนนี้นะครับเว็บไซต์ rg3th.com เข้าไปดูกันได้ยูเว่และกายารีครับทีเด็ดวันนี้กับผมป๊อป วีระพลนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันศุกร์สวัสดีครับ